โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้กับผม สตูดิโอ YouTube นะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาทำอะไรนะผม โอ้ skin ผมไม่โหลดปะโถไม่ครับ ไม่ครับจ๋า ทำไมไม่ครับ ไม่อัปเดตครับ ไม่ครับ ไม่อัปเดตอะ ผมจะไปอัปเดตเองใช่ไหมเนี่ย อืม แต่ว่าใน Play Store มันไม่มีให้อัปเดต หรือว่าจะทำยังไง ดีนะ อ่า ในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิว mod Ray Tracing หรือว่า Shader ดี น่าทั้งสองอย่างนั่นเลยครับ เออ น่า Shader นั่นเลย เออ Shader Shader นะผม เออ อากาศจะเงียบนิดหน่อยนะ เพราะว่าผมอยู่ในโกดังที่ซ้อมบอลนะครับผม เดี๋ยวก็ผมก็จะลงคลิปอีกนะครับผม ก็คลิปตอนซ้อมบอลเสร็จนะครับผม โอเคนะผมก็มาซ้อมบอลนี่นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปในอันแรกเลยครับผมที่มันยังไม่ได้ลงนะครับผม ยังไม่ได้ลงอะไรแบบนี้นะครับผม หน้าตาก็จะแบบ เออ กลุ้มใจนะครับผมดูนะ แป๊บ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บ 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 อ่า ต้องใช้เวลานิดหน่อย นี่นะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลย เอา เกิดที่หมู่บ้านด้วย โอเค ฮะ โอเคนะครับผมเนี่ย หน้ากา หน้าตาก็จะประมาณเนี้ย ดูดวงอาทิตย์ ได้ดูก้อนเมฆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพวกเราไปลอง ลองลง Ray Tracing ดู โอเคนะครับ เดี๋ยวพวกเรามาลง Ray Tracing เลย วิธีการลงนะผม แค่กดเข้ามาตรงกลางตรงนี้นะครับผม ใน Minecraft รุ่นเก่านะ แล้วคุณจะเห็นว่าอันเนี้ย เนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ย อันเนี้ยเป็นรูปแบบเนี้ยปุ๊บ คุณก็กดไปเลยนะผม เนี่ย แต่ว่าต้องไปลง mod ก่อนนะผม ถึงจะลงได้ เดี๋ยวผมจะลงอันไหนดีว่า ลงอันแรกก่อนเลย อันแรกปุ๊บ โอเคนะผม ลงอันแรกเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็รอไปนิดหน่อย โอเคเนี่ย มันก็มีแสงเงาตรงนี้นะผม แปลว่าลงได้แล้วนะผม ก็ปุ๊บ กดไปเลย ถ้ากดเข้าอีกทีนะผม แล้วไปดูกันว่าภาพมันเป็นยังไงนะผม ภาพจะสวยกว่าเดิมไหมนะครับผม โอเค คือน้ำลายไปแล้ว เออ ทำไมคลิปมันเงียบจังวะเนี่ย เออ โอเค นี่นะผม ดูจาก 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 ดูจากอันนั้นเลย ดวงอาทิตย์แล้วก้อนเมฆ ดูดิ ดูดิ ดู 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 แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งนะ แป๊บ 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 อ่า วัดใจ นี่นะผม นี่ พอลงแล้วมันก็จะประมาณนี้แหละครับผม ก็จะสวยงาม สวยงาม สวยงาม สวยงามจริงๆเลย สวยงาม นะครับผม โอเค ดู อันนี้ภาพอาจจะปกติอยู่นะครับผม เดี๋ยวพอตอนตอนเช้านะ ดูจากอันนี้ได้เลยใบหญ้า ดูใบหญ้า ใบหญ้าสามารถขยับได้ แล้วดูต้นไม้ ดูต้นไม้นะครับผม ดูต้นไม้ เออนี่ นี่มีเงาด้วยนะครับผม พอใส่ shader เข้าไป นี่คือ shader ในโทรศัพท์นะครับผม ในคอมก็อีกแบบหนึ่งเลย แต่ว่าในโทรศัพท์มันไม่มีเงาของดอกไม้แล้วก็ใบหญ้านะครับผม มีแต่ต้นไม้ที่เป็นบล็อกอะไรแบบนี้นะครับผม นี่แหละครับ โอเค เราไปดูอีกอย่างเลยนะอย่างนะครับผม นี่ เอา เอาค้างไปแล้ว เออ ไม่ได้ค้างนะครับผม โอเค นี่นะครับผม นี่ อันนี้แหละ อันนี้แหละที่ผมก็ชอบอยู่แหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่ ผมชอบไอ้แรก อันแรกมากกว่านะครับผม เพราะว่ามันมีเงาต้นไม้แล้วก็อันนั้นนะครับผม อันนี้มันก็ มันก็มีอันนี้แหละ เนี่ย อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ อาจจะได้ยินเสียงของผมอย่างเดียวนะครับผม ผมว่าจะไปเข้าสร้างแมปใหม่เถอะ อืม สร้างแมปใหม่ แล้วก็เข้าไปกันเลย โอเค อันนี้ โอเค ประมาณนี้แหละ ปึ๊กเข้าไป นะผม แล้วรอ รอกันอีกยาวไกล และนี่นะ พอตอนเข้ามาปุ๊บ อื้อหือ กระตุกจังเลย มันไม่ได้กระตุกนะผม แต่ว่าเงาต้นไม้มันเป็นแบบนี้นะผม ไม่ได้กระตุก นะครับผม แล้วดู ที่นี่ มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน อือหือ พอใส่ shader เข้าไปนะครับผม ดีสุดๆ นะครับผม ผมขอพูดเลย ไปหาโหลดกันนะครับผม เอ่อ เพิ่งสังเกตว่ามันมีเงาตัวเองด้วย แต่ว่าเงาตัวเองไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่ ดูดิ ดูดิ การเดิน เออ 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 เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ เออ เข้าไป นี่นะครับผม เย้ เย้ ปึก ปึก อ้าว ลอยนะครับผม แล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละ shader ที่ผมโหลดมานะครับผม ไม่เสียเงินนะครับ shader ฟรี เดี๋ยวผมไปหาอันที่เสียตังค์ก่อน เสียตังค์มันจะดีกว่าที่มันฟรีนะครับผม เสียตังค์ดีกว่า นะครับผม แต่ก็ต้องเสียตังค์อ่ะ โอ้โห เสียดายนะครับผม ก็ ตอนนี้เดี๋ยวก็ช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็เพราะว่าตอนนี้วิวตกมากเลยนะ ไม่มีใครดูเลย เออ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายเรื่อง เรื่องช่องผมตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับผม แต่ว่านี้ช่องใหม่นะครับผม ช่องใหม่ที่สร้างขึ้นนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้ สวัสดีครับ